พี่ๆบอกกันมาว่าให้ลองเปลี่ยนทรงผมใหม่ เปลี่ยนให้แล้วนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวเลยแล้วกันครับ สวัสดีครับ นายจตุพลศิริปี ที่ปรึกษาการขายคูโบต้าเจริญชัย สาขาชยางกูล หรือเรียกกันว่า
เซลล์น้องแบงค์
เซลล์น้องแบงค์
เซลล์น้องแบงค์ค่ะ
ใช่แล้วครับเซลล์น้องแบงค์คลิปนี้เซลล์น้องแบงค์จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเจ้าตัวนี้เลย แอล ห้าสองสองแปด รุ่นพี่ใหญ่ซีรีส์ L เจ้ากระทิงดุจ่าฝูงสายพันธุ์ใหม่พร้อมทลายทุกขีดจำกัด ที่มาพร้อมกับหลอด แอล อี ดี ที่อัปเกรดมาใหม่ แถมยังติดตั้งเซ็นเซอร์สัญญาณแจ้งเตือนกรองอากาศ
และเปลี่ยนเบาะนั่งใหม่ที่ปรับได้ถึง ห้า ระดับ
พร้อมรับประกันถึง สอง ปีหรือ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมง ที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้ม ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้า ซื้อตอนนี้ใช้ฟรีไปเลยถึงสิ้นปี จ่ายงวดใหญ่เดือนธันวาคม คุ้มขนาดนี้รีบๆเข้ามาจองเลยครับทุกคน โอ้เกือบลืมไป ออกพร้อมเครื่องอัดฟางฟรีดาวน์ด้วยนะครับทุกคน สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาเลยที่เพจสาขาชยางกูล หรือโทรเข้ามาเลยครับที่ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า เซลล์น้องแบงค์รออยู่ครับผม